สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่า คนคนนั้นเขาแอบด้อมด้อมแอบมองอะไร ออสดูอะไร
หาเห็ดไม่มีสักอันเลย
มีไหม
ไม่
ไม่มีเลยบ่
ฝนไม่ตกมันไม่ออกแล้ว
โอ้นี่นะคะ มาถึงแดจังกึมนะคะ ก็จะมาดูเลยนะคะว่ามีเห็ดขึ้นหรือไม่นะคะ เพราะว่าแดจังกึมเขาจะมีความรู้ในเรื่องเห็ดนะคะ มีความรู้ในเรื่องเห็ดอ่ะวันนี้นะคะ พี่น้องเราไปหน้าศาลหมดเลยนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็จะมียายละนะคะ แล้วก็มีโจ้ มียายฮันนี่ มีแอดแอน เฟื่องบุญชู แล้วก็นายโพธิแดจังกึมนะคะ ก็ทุกคนก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ยายละโจ้ยายฮันนี่มานอนนานะคะ แต่ว่าเฟื่องไม่ได้มานอนนะคะเนาะก็อ่ะโอ้เราก็ชมบรรยากาศนะคะ FC นี่นะคะ งานนะคะ งานที่จะรอในวันข้างหน้านะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ นี่ก็คืองานสร้างบ้านนะคะ ของไทยบ้านนอกนะคะ ของไทยบ้านนอก ตอนนี้นะคะ ไทยบ้านนอกก็ทำการราดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห บักส้มมอร่วง ร่วงเยอะเลย น่าจะแก่แล้วนะคะ FC เดี๋ยวเพิ่งจะเก็บนะคะ จะกินได้ไหมเนี่ย แมงกินไหมเนาะนี่บักส้มมอนะคะอ่ะมันเป็นยาระบายนะคะ FC บักส้มมอนี่นะคะ เป็นสมุนไพรไทยอย่างดีเลยนะคะ เป็นสมุนไพรไทยอย่างดีนะคะ หายากค่ะ นี่นะคะ บักส้มมอ แต่รู้สึกว่าทำไมต้นนี้มันเน่าเยอะนะคะ เน่าเยอะ น่าจะแบบคือน้องเขาเกิดโดยธรรมชาตินะคะ FC โอ้ตกมาอยู่หน้าบ้านไทยบ้านนอกด้วยนี่นะคะ ลูกนี้ดีนะคะ ลูกนี้ดีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บอีกโหเยอะเลย หล่นลงมานะคะ หล่นลงมาจากต้นนะคะ นี่ บักส้มมอนะคะ ยังมีลูกติดอยู่นะคะ FC นี่นะคะ แต่กล้องเฟืองซูมไม่ได้เนาะมันก็เลยซูมได้แต่ว่าภาพมันไม่ละเอียดนะคะเนาะก็กล้องเราก็ราคาถูกอ่ะโอ้บ้านลุงจิมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บ้านลุงจิมก็มีการพัฒนาไปเยอะนะคะ ตอนนี้บ้านลุงจิมก็ติดแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อ่ะถือว่าดีมากนะคะ FC อย่างน้อยลุงจิมไม่อยู่ ก็ ทำให้ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำอะไรอ่ะน้องเมฆอยู่นะคะ นี่รถน้องเมฆ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ โอ้บ้านแอนแอนนะคะ เหล็กเยอะมาก นี่นะคะ ก็อัปเดตในช่วงเช้าๆนะให้ FC ได้เห็น นี่นะคะ ก็ มีใครอยู่บ้างไหมเนาะไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแอดชัยก็ไปเหมือนกัน น่าจะไปให้กำลังใจลุงที่หน้าศาล นะคะโอ้บ้านแอดชิด เทปูนหนามาก สุดยอดค่ะ FC เนาะ มันก็ดีหลาย ๆ อย่างนะเทปูน หนานะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็ ทำที่กั้นนะคะ ไม่ให้ปูนไม่ให้ดินไหลออกมานะคะ ก็ป้องกัน นะคะ ตอนนี้ก็ บ้านแอดชัยก็ทำห้องน้ำ ตอนนี้ช่างก็ กำลังมาทำห้องน้ำนะคะ นั่นแอดแอนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็มาถ่ายทำช่างทำงานนะคะ ในเช้านี้ ช่างก็ทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะ
จำปาแดงมีอีกพ่อบอก
โอ้ อะไรนะแอดแอน มีบ้านจำปาดงแล้วจำปาอะไรอีก
พ่อบอกว่ามีจำปาแดงอีก
ป้า
อยู่จำปาแดงอยู่ตรงไหน
บ้านจำปาแดงอยู่ไหนเนาะ นี่นะคะ ก็ช่างนะคะมาทำงานพ่อๆมาทำงานนะคะ ก็ รู้นะคะเนาะว่าหมู่บ้านนี้มีหมู่บ้านอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นความรู้นะคะ
โอ้ยมีพี่น้อง นี่พ่ออยู่บ้านจำปา โอ้ปาแดง
บ้านจำปาแดงอ๋อ อ๋อนี่นะ โอ้ มีเยอะนะคะ มีเยอะ นี่ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังทำงานนะคะ อ่ะ ก็อัปเดตให้ FC ได้เห็นนะคะ ว่าในแต่ละวันนะคะ บ้านแต่ละหลังทำอะไรกันนะคะ ก็ เป็นการทำงานในช่วงเช้า ช่วงสายช่วงเย็นนะคะเนาะ นี่เรามาดูอันนี้บ้านแอดชัยน่าอยู่ค่ะน่าอยู่ นี่น่าอยู่มากเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะก็ นี่ก็อิฐบล็อกเยอะมากนะคะ นี่นะคะ ช่างก็ทำงานนะคะอ่ะ แอดแอนก็เสร็จแล้วนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว แต่ว่าต้องไปมองใหม่ ต้องไปทำมองใหม่
ไปโดนปุ่มอะไรล่ะ นั่นแหละ นี่นะคะ โจก็มาถ่ายนะคะ ในช่วงเช้าอ่ะเราก็เดินถ่ายไปถ่ายมานี่แหละนะคะ FC ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ดูฝีมือช่างไป นะคะ ก็ ช่างทำงานนะคะ ช่างทำงาน โอ้มีดอกไม้หลังบ้านแอดชัยด้วยนะคะ สีชมพูอมม่วง ก็สีกลีบบัวนี่แหละนะคะ FC ตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะคะ โจก็ถือสามเครื่องเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เราได้ชมบรรยากาศในการทำงานของช่างแล้วนะคะ FC ก็ต่อไปก็ เราก็ดูนะคะว่า ในช่วงสายของวันนี้จะมีอะไรนะคะเนาะ ก็โปรดติดตามนะคะ คลิปต่อไปนะคะ FC ก็อยากให้ FC ได้ชมกันทั้งวันนะคะ แต่อย่าลืมไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ FC เนาะ ก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนสู้ๆ นะคะเนาะ อันนี้บ้านแอดแอนนะคะ บ้านแอดแอนก็หน้าต่างสวยนะคะ ตอนนี้รอช่างนะคะ ยังไม่ว่างกันนะคะ รอช่างยังไม่ว่างกันก็ คนก็ไปกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเลยนะคะ บ้านของลุงพลป้าแตนสวยนะคะ FC หลังคาสีนี้สวยมากเลย เหมือนหลังคาของศาลานะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ สวยมากค่ะ FC สวยมากนะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ